Hello everyone, welcome to English class. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ก็มาเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูน้องเช่นเคยนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันก็คือในส่วนของ Present Simple Tense เช่นเดิมนะคะ ทีนี้ทบทวนเนื้อหาเก่านะคะ ก่อนหน้านี้ที่คุณครูสอนไปก็คือประโยค Present Simple Tense ที่ใช้ในรูปของประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของประโยคคำถามบ้างนะคะ จะมาอยู่ในรูปของประโยคคำถามบ้าง นักเรียนจำได้ยังจำได้ไหมเอ่ยว่าประโยคคำถามเรามีหลักการใช้ว่าอย่างไรนะคะอ่ะวันนี้คุณครูจะมาทวนเนื้อหาให้นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในส่วนของลักษณะของโครงสร้าง แล้วก็หลักการใช้ เดี๋ยวสำหรับคลิปถัดไปเนี่ย จะเป็นในเรื่องของแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะวันนี้เรามาดูในเรื่องของหลักการใช้กันก่อนวันนี้นะคะทีนี้เรียนดูโครงสร้างนะคะ แบบที่3นะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้ว2นะ ทีนี้มาอยู่อันสุดท้ายก็คือในแบบที่3ก็คือ ประโยคคำถามนะคะ โครงสร้างรูปประโยคคำถามของ present simple tense เช่นกันนะคะ เราจะแบ่งในเรื่องของหลักการใช้ในการตั้งคำถามคือ เราจะมีกริยาช่วย กริยาช่วยที่ใช้ในการตั้งคำถามในลักษณะคำตอบที่เป็น yes หรือ no ของ present simple tense ก็คือคำว่า does และคำว่า do นะคะ do กับ does เนี่ยจะมีหลักการใช้ต่างกัน โดยดูจากอะไรนักเรียนดูช่องที่2นะคะ ดูจากในส่วนนี้นั่นเองก็คือประธานของประโยคนะคะ เราจะใช้ do หรือ does ตั้งคำถามเนี่ยนักเรียนจะต้องจำแนกชนิดของประธานให้ได้ ซึ่งประธานเหมือนเดิมนะคะ เราจำแนกออกเป็น2ชนิด ก็คือประธานที่เป็นเอกพจน์ และประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์ เช่นอะไรบ้างอ่ะ he she it ชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ อันนี้คุณครูยกชื่อคนมาชื่อว่าธิดานะคะ นักเรียนดูในหน้าที่ 131 ประกอบได้เลยนะคะ ในหนังสือแม็ก และประธานที่เป็นพหูพจน์ ที่เราทราบกันมาอยู่แล้วก็คือ you we they หรือ I ชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ที่มีมากกว่า 1 หรือว่า 2 สิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ เมื่ออยู่ในรูปของประโยคคำถามประโยคคำถามปุ๊บคำกริยานะคะ กริยาแท้ที่เรานำมาใช้ก็คือเป็น verb ช่องที่ 1 verb ช่องที่ 1 นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าเนี่ยคำกริยาที่เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ตามหลังประธานที่เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เราต้องมีการเติม s เติม es หรือเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es แต่เมื่ออยู่ในรูปของประโยคคำถาม หรือประโยคปฏิเสธปุ๊บ นั่นหมายความว่าทั้ง s es เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะคะเรายังเป็นกริยาแท้รูปเดิมไม่มีการเปลี่ยนรูปนะคะแล้วก็จะมีกรรมมารองรับและอาจจะมีส่วนขยายมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้ว่าเมื่ออยู่ในรูปของโครงสร้างรูปประโยคคำถาม ของ present simple tense นี้ก็คือ ตัวแรกเลยจะใช้กริยาช่วยก็คือจะเป็น does หรือ do นะคะตามด้วยประธานที่เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ นะคะตามด้วยกริยาคำกริยาก็คือกริยาช่องที่ 1 แล้วก็จะมีกรรมส่วนขยายนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ด้วยเพราะว่าเป็นประโยคคำถามนะคะเอาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนอย่าลืมนะ does ใช้ในการขึ้นต้นคำถามในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์ และ do ใช้ขึ้นต้นคำถามในกรณีที่ประธานเป็นพหูพจน์ อ่ะมาดูสไลด์ถัดมานะคะดูสไลด์ถัดมาก็คือการทำประโยคบอกเล่าของ present simple tense ให้เป็นประโยคคำถามกรณีที่ 1 คือนักเรียนดูตามคุณครูนะคะ 1. ประโยคบอกเล่าที่มีกริยาธรรมดาทำเป็นประโยคคำถามโดยเติม do ไว้หน้าประโยคนั่นหมายความว่าใช้ do หน้าประโยคนั่นคือเราใช้กับประธานที่เป็นอะไรคะ ถูกต้องก็คือประธานที่เป็นพหูพจน์นั่นเอง กรณีที่ 2 ประโยคบอกเล่าที่มีกริยาที่มีการเติม s เติม es ให้นักเรียนตัด s และ es ออก แล้วเติม does เห็นไหมคะแล้วเติม does นั่นหมายความว่าอะไรนั่นคือในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะแล้วเติม does หน้าประโยคและใส่เครื่องหมาย question mark นะคะท้ายประโยคคำว่า question mark คืออะไร question mark ก็คือเครื่องหมายคำถามนั่นเองอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่าง นะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างในการตั้งคำถามบ้างนะคะซึ่งตัวอย่างเนี่ยมันจะเป็นการตั้งคำถามโดยการเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าและไปสู่ประโยคคำถามนั่นเองอันนี้นักเรียนดูประโยคบอกเล่า เขาบอกว่า we have dinner at home we have dinner at home นะคะก็คือพวกเรา have dinner ก็คือการรับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะ at home at home ก็คือที่ไหนลูก ถูกต้อง at home ความหมายก็คือที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็บอกว่าพวกเราอะรับประทานอาหารมื้อเย็นกันที่บ้านนะคะทีนี้พอเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามปุ๊บเปลี่ยนประโยคคำถามนักเรียนก็ดูเลยนะคะว่าประธานของประโยคนักเรียนดูสีน้ำเงินเข้มนะคะสีน้ำเงินเข้มก็คือตัว we we ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเมื่อ we เป็นประธานของประโยคปุ๊บแสดงว่า we แปลว่าพวกเราความหมายก็คือแปลว่าพวกเราเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นคำที่เราจะใช้กริยาช่วยที่ใช้ในการตั้งคำถามปุ๊บเราต้องใช้ do นะคะ do ตัวนี้นั่นเองนะคะ ตามด้วยอะไร ตามด้วยคำกริยา กริยาก็คือคำว่า have have ในนี้ก็คือแปลว่ารับประทานอาหารนะคะ ก็กลายเป็น do we have dinner at home และที่สำคัญเราต้องใส่อันนี้ด้วยนะคะ เครื่องหมาย question mark ไว้ท้ายประโยค นั่นเองง่ายๆ เห็นไหมคะ Do we have dinner at home ใช้ do เพราะประธานเป็น we จากนั้นคำกริยาก็ใช้กริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติ จากนั้นกรรมและส่วนขยายเราก็มาใส่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ยากง่ายมากดูต่อประโยคที่2ประโยคที่2เขาบอกว่า She washes her face. She washes her face ก็คือ she คือใครหล่อน washes ก็คือการล้างทำความสะอาด ก็คือล้างอะไร ล้างอะไร her face face ก็คือหน้าใบหน้าของหล่อน ก็คือหล่อนเนี่ยกำลังล้างหน้าอยู่นะคะ หล่อนล้างหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งเป็นประโยคคำถามปุ๊บ ตั้งเป็นประโยคคำถาม เห็นไหมคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ใช้ do ในการตั้งคำถาม แต่เราจะใช้ does เหตุผลที่ใช้ does เพราะอะไร เพราะว่าประธานของประโยคก็คือ she เห็นไหมลูก เมื่อประธานเป็น she ปุ๊บ she คืออะไร she แปลว่าหล่อนหรือเธอ นะคะ หล่อนหรือเธอ เพราะนั้นในกรณีนี้เขาเรียกว่าประธานที่เป็นเอกพจน์ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ปุ๊บ เราต้องใช้ does ในการตั้งคำถาม จากนั้นดูการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ สีเขียวคุณครูทำตัวเอียงๆไว้ขีดเส้นใต้ไว้เรียนด้วย พอเปลี่ยนเป็นรูปประโยคคำถามปุ๊บเรียนดู จากเติม es อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่า พอเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม ตัด es ออกเลย เป็นไปตามกฎข้อที่ 2 เห็นไหมคะ คือตัด s หรือ es ออกนะคะ ก็จะกลายเป็น does she wash her face จากนั้นหนูก็ใส่เครื่องหมาย question mark ท้ายประโยคไว้นะคะมาถัดมาตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 Tira has some pens. Tira has some pens นะคะ ก็คือธีระเป็นประธานของประโยค เป็นชื่อคน คนนี้นะคะ ชื่อว่าธีระ has แปลว่ามี some pens pens เติม s ด้วยเห็นไหมคะ pens ออกเสียง s ด้วยนะคะ เวลาการอ่าน pen ก็คือปากกา แสดงว่าธีระเนี่ยมีปากกาเยอะไหมคะ มีเยอะเลย นี่เติม s ตามก็คือแปลว่าบางบ้างบางส่วนนะคะ พอมีปากกาอยู่บ้างนะคะ แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งแท่งนั่นเองหนึ่งด้ามนะคะ ทีนี้พอมาตั้งเป็นประโยคคำถามปุ๊บ ธีระเป็นชื่อคน เป็นชื่อคนมีเพียงแค่คนเดียวนะคะ ไม่มีตามแนนซี่ ไม่ใช่ว่าธีระ and แนนซี่หรือว่าธีระ and ใคร แต่นี่ก็คือหมายถึงธีระคนเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อธีระคนเดียวปุ๊บ เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเมื่อประธานเอกพจน์นักเรียนก็ใช้ does ในการตั้งคำถามนะคะ ที่นักเรียนดูการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเป็นประโยคคำถามปุ๊บ จาก has h a s เราเปลี่ยนเป็น have นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะ ประโยคคำถาม นะคะ เวลาเปลี่ยนปุ๊บจาก has เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็น have ด้วย เพราะนั้นหนูก็เขียนเหมือนเดิม Does Tira have some pens นะคะ อย่างนี้เห็นไหมคะ ไม่ยาก อ่ะ ทีนี้ นักเรียนมาดูในรูปแบบของการตอบคำถามบ้าง อ่ะ อันนี้เราถามเป็นแล้ว นะคะ ถามถูกแล้ว เพราะประธานเป็นเอกพจน์ เอกพจน์มีคนหนึ่งคนอ่ะเราใช้ does ประธานเป็นพหูพจน์ เราใช้ do ถ้าเกิดว่ามีคำกริยาในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์ที่มีการเติม s เติม es อยู่พอเปลี่ยนเป็นคำถามปุ๊บ เราก็ต้องตัด s es ออกนะคะพอจะเข้าใจนะลูกนะ อ่ะ มาดู ถามเป็นแล้วมาดูการตอบคำถามนะคะ การตอบคำถามของ present simple tense บ้าง อ่ะ นักเรียนดู ลักษณะการตอบเนี่ยเราตอบได้ 2 แบบนะคะ เราตอบได้ 2 แบบก็คือ ตอบ yes หรือตอบ no นั่นเองง่ายๆ ตอบรับใช่ถูกต้องแบบนี้ เห็นด้วย เราตอบ yes ตอบว่า no นั่นคือไม่ฉันไม่เห็นด้วย ไม่ใช่แบบนี้นะ มันเป็นแบบอื่นนะ มันเปล่านะ นั่นคือในรูปแบบของปฏิเสธนะคะ เพราะนั้นการตอบรับมี 2 แบบนะคะลูก ก็คือตอบ yes หรือ no ตามด้วยอะไรนะคะ ตามด้วยประธานของประโยคนะคะ ตามด้วยประธานของประโยคนะคะ แล้วก็ตามด้วย do หรือ does นั่นขึ้นอยู่กับว่าประธานเป็นใครนะคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เราก็ใช้ do ประธานเป็นเอกพจน์เราก็ใช้ does นะคะ ง่ายๆ เบสิกพื้นฐาน อันนี้ก็เช่นเดียวกันในกรณีการตอบปฏิเสธนะคะ ตอบปฏิเสธก็คือง่ายๆ no คือไม่ ไม่ใช่ ตามด้วยใคร ตามด้วยประธานของประโยค ตามด้วย do not do not นั่นหมายความว่าประธานเป็นถูกต้องพหูพจน์ หรือ does not นะคะ does not นั่นคือกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ทีนี้เรียนมาดูนะคะ ตัวอย่าง อ่ะนักเรียนมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างง่ายๆนะคะ ดูประกอบเลยนะลูกนะ หน้า 131หนูดูเลย ตัวอย่างเช่น อ่ะนะคะ คุณครูจะแบ่งเป็น 2 แบบนะคะ แบบโครงสร้างเป็นประโยคคำถาม กรณีที่ 1 นะคะ Do we have dinner? Do we have dinner? นะพวกเราเนี่ยรับประทานอาหารมื้อไหนมื้อเย็นก็คือ dinner ทีนี้ถ้าตอบ yes แล้วก็ตอบว่า yes we do อะไรเป็นประธานของประโยคก็คือ we นะคะ ตอบรับแบบ yes แล้วก็ตอบปกติก็คือ yes ใส่อย่าลืมนะเวลาตอบ yes หรือ no หลัง yes หรือ no นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาด้วย yes ตามด้วยใครประธานก็คือ we ใช้อะไรในการตั้งคำถาม do ในการตั้งคำถามเราก็ตอบ yes we do นะคะ พอเปลี่ยนเป็นปฏิเสธปุ๊บปฏิเสธก็คือไม่ say no เราก็เขียนว่า no นะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาตามด้วยประธานคือ we ก็ลากมาใส่เหมือนเดิมนะคะ พอมาเป็นปฏิเสธปุ๊บนะคะ เราก็ใช้ don't นะคะ รูปย่อของคำว่า do not นั่นเอง ต่อมากรณีที่ 2 ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เราก็ตั้งคำถามว่า Does she wash her face? หล่อนล้างหน้าของหล่อนอยู่ใช่ไหมถ้าเราก็ตอบเราก็ตอบใช่ เราก็ตอบว่า yes ใส่เครื่องหมายคอมมา ประธานของประโยคก็คือ she เอาก็ลากมาใส่ yes she she อะไรใช้ does ในการตั้งคำถาม แล้วก็ใส่ yes she does ตามหลักตามกฎของเขาได้เลย พอมาเปลี่ยนเป็นปฏิเสธบ้าง no ตอบ no ไม่นะ ตามด้วยเครื่องหมายคอมมา ประธานของประโยคก็คือ she นะคะ เราก็ลากมาใส่เขียนเหมือนเดิม ใช้นะคะพอเป็นประโยคปฏิเสธปุ๊บนะคะ จาก yes she does does ก็กลายเป็น does not หรือรูปย่อคือ doesn't นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนะ เวลาเราตอบหลัง yes หรือ no หนูอย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาด้วยนะคะ ทีนี้ที่จะฝากนะคะก่อนจะปิดกับสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูอย่าลืมนะ do ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์และ does ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนไปทบทวนไปอ่านทบทวนนะคะ แล้วเดี๋ยวคาบต่อไปเนี่ยคุณครูจะมาอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ Thank you very much. See you later. Bye bye.